5 เคล็ดลับดูแลตัวเองง่ายๆที่ทุกคนทำตามได้พร้อมเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม 1. ออกกำลังกายเป็นประจำการออกกำลังกายมีประโยชน์ต่อสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกันลดความเสี่ยงของโรคเบาหวานโรคหัวใจความดันโลหิตสูงนอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มพลังงานสร้างกล้ามเนื้อและช่วยลดความเครียดด้วย 2. ทานอาหารที่มีประโยชน์ช่วยส่งเสริมสุขภาพลองเพิ่มผักผลไม้สดลงในอาหารเนื้อสัตว์หรือแหล่งโปรตีนที่มีคุณค่าเช่นไก่เนื้อวัวเนื้อปลาและอย่าลืมรับประทานคาร์โบไฮเดรตที่มีคุณค่าเช่นข้าวกล้องแป้งโฮลวีตและเมล็ดธัญพืชเพื่อให้ได้พลังงานที่เพียงพอสำหรับกิจกรรมในชีวิตประจำวัน 3. นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอการพักผ่อนมีความสำคัญมากสำหรับสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจควรจะนอนหลับประมาณ 7-9 ชั่วโมงต่อวันเพื่อให้ร่างกายมีพลังงานเพียงพอและสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะจะช่วยลดความเครียดรักษาความสมดุลของฮอร์โมนและช่วยให้ความจำและการเรียนรู้ดีขึ้นพยายามจัดเวลาให้ตัวเองได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอในทุกวันการสร้างนิสัยที่ดีในการนอนหลับจะส่งผลดีต่อสุขภาพของคุณในระยะยาว 4. ฝึกจิตใจให้สงบสุขการฝึกสมาธิเป็นวิธีที่ดีเพื่อสร้างความสงบในจิตใจช่วยลดความเครียดปรับสมดุลอารมณ์และเพิ่มความรู้สึกของความสุขและความสงบ 5. ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 8 แก้วการดื่มน้ำอย่างเพียงพอเป็นสิ่งสำคัญสำหรับสุขภาพทั้งร่างกายและสมองช่วยให้ร่างกายสามารถรักษาสมดุลของของเหลวต่างๆภายในร่างกายได้เพราะน้ำมีบทบาทสำคัญในการขับสารพิษและยังช่วยส่งอาหารและออกซิเจนไปยังเซลล์ของร่างกายควรดื่มน้ำอย่างน้อย 8 แก้วต่อวันแต่ความต้องการของน้ำอาจแตกต่างไปตามสภาพร่างกายและสภาพแวดล้อมการออกกำลังกายหรืออากาศร้อนอาจทำให้ร่างกายต้องการน้ำมากขึ้น ดังนั้นการดื่มน้ำอย่างเพียงพอเป็นเรื่องสำคัญและนอกจากนี้ยังสามารถรับน้ำผ่านอาหารและผลไม้เช่นแตงโมแตงกวาส้มและผักสดเพื่อช่วยให้ความชื้นในร่างกายคงที่ไว้ในระดับสมดุลได้ด้วย เป็นยังไงบ้างคะวิธีการดูแลสุขภาพง่ายมากใช่ไหมลองนำไปใช้ดูนะคะเริ่มวันนี้สุขภาพดีวันนี้